ครับผมทำบูอยู่กับผมครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันผมขอเข้ากับ โปรแกรมนี้นิดนึงนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นครับพวกเราครับ พี่ๆเท่าที่มาเนี่ยครับเส้น พี่ยศขอบ้างหน่อย เส้นสีชมพูครับ เส้นสีชมพูเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนเส้นแดงปัจจุบันนี้ คืออยู่ไม่ได้นะครับ แดงกับน้ำเงินเก่า นะครับที่โดน400กว่าครัวเรือนแต่จู่ๆภาพเนี้ยมันกลับหายไปนะครับ
ในช่วงนั้นนะครับ ขอเชิญพี่สมพงษ์
การยื่นหนังสือเนี่ย ผมก็ ไป ช่วยไปยื่นให้เกือบทุกต่อสู้กันอีก ต่อไปนะก็ต้องหามาตรการหาตอนที่เราจะดูที่ว่ายังยืนยันนะที่ จะร่วมกันนะต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับผมเองนะครับ5 คนผมเลยต้องกลับไปลงที่เขตหนึ่งนะครับแต่วันนี้สส5 คนก็คือก็คงจะหา วิธีการที่เราจะต่อสู้ในลำดับต่อไปนะครับ นั่นก็ ลำดับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทางที่จะสู้ต่อไปนะครับ ท่านกำนันว่าไงเอามาหน่อยท่านกำนันเนี่ย
อีกท่านหนึ่งไม่ได้คุยเรื่องทีมเดี๋ยวขอเอาภาพสวยๆเนี่ยไปลงสื่อหน่อยนะครับว่า
Test
จริงๆแล้วที่เรามาเนี่ย ทุกอย่างมันไม่ถูกต้อง สู้หรือไม่สู้ครับ สู้ใครครับถ้าเราไม่ทำถามว่าวันนี้ครับ ลูกเรานะครับ ลูกผมเนี่ยผมบอกว่าลูกผม33แล้วครับ วันหนูมันเรียบร้อยหมดแล้วจะทำยังไง ถูกไหมครับณวันนี้ครับเราสู้เราต้องคุยถึงเรื่องให้เขาไม่ต้องเข้าบ้านนะครับ ไม่ต้องให้เข้าดูซิว่าจะทำยังไง ให้เขามาคุยกับเราบ้าง ถ้าวันหนึ่งผมอยากเห็นภาพอย่างเงี้ยว่า เรามาคุยหาทางออกกันแต่ถ้าอยู่อย่างนี้เราจะสู้ต่อไปใช่ไหมครับ ผมขอยกมืออีกสักครั้งครับ สู้ไม่สู้ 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 ครับขอบคุณครับ
ครับเหลือ80แต่พวกเราก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับแต่ขอให้เขามาทำใหม่เท่านั้นเอง นะครับแต่ตรงเนี้ยปัญหาที่มันเกิดคือเขาไม่กันนะครับแต่ให้แต่ผู้นำเดินนะครับ มันก็ลำบากนะครับบางคนก็ไม่เป็นไรไม่มา ที่มันเกิด นะครับก็อยากจะฝากพวกเราไว้นะครับเพื่อสิทธิของพวกเรานะครับทวงคืนกับประชุมก็อยากให้มาให้ความร่วมมือกันครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับก็
ประชาชนทุกคนเป็นผู้รับผลจากการพัฒนา ผลจากการพัฒนาควรเป็นคุณ ไม่ใช่เป็นโทษ ไม่ใช่มานะครับ เรื่องที่ดินนั้น ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งทางคสช.ว่าพิสูจน์สิทธิ์ ใช้เป็นที่อะไรล่ะ เขาบอกใช้เป็นที่ภาพถ่ายทางความสมบูรณ์ เพราะ เป็นการถ่ายภาพถ่ายทางอากาศมุมเฉียง มันไม่สะท้อนภาพของ
480 ครัวเรือนครับ แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ 80 พอผมร้องไปอีกพักหนึ่งก็ขึ้นมา 93 นะครับเราแสดงกันเลยว่าสิ่งที่เขาทำว่า 480 เนี่ยมันเหลือ 80 พอเราเรียกร้องไปที่สผ.ทั้งหลายคณะคจก.อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราร้องไปปุ๊บขึ้นมาได้ยังไง 13 หลังครับแสดงว่าตรงนี้เขาทำไม่ถูกต้องแล้วนะครับ เราหายไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ 400 ครัวเรือนสำหรับพี่น้องตาดำๆของชาวตำบลสำนักท้อนที่ต้องให้อู่ตะเภาสร้าง
เขาใช้เกณฑ์วัดอะไรครับที่จาก 480 จนมาเหลือ 80 แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น 93 เนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัววัดครับ
เขามีคณะชำนาญการเขามีระดับพวกวิศวะครูเขาเยอะครับเขาจะมีการ simulate คือเป็นระบบจากคอมพิวเตอร์เหมือนเมื่อกี้ที่ท่านประเสริฐพูดว่า คอมพิวเตอร์ตัวใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ย เขาใส่ข้อมูลเข้าไปเขาขนาดนี้มันก็เล็กลง นะครับพอมันเล็กลงเสร็จปุ๊บชาวบ้านที่โดนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้รับผล พอไม่ได้รับผลก็ไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการซื้อที่ดินซื้อขายนะครับแม้กระทั่งที่ดินนะครับผมเรียนพี่ๆสื่อมวลชนครับ ที่ดินที่นี่นะครับ ไม่มีพรดพระราชกฤษฎีกาเวนคืน ไม่บอกตรงๆครับว่ามีการเวนคืน ให้เป็นการเจรจาซื้อขายครับ ใช้คำว่าเจรจาซื้อขายนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ EC ทำไม่ถูกต้อง